สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ No Fap Challenge Podcast EP ที่ 84 วันนี้ Day 59 ครับ นี่คือเส้นแบ่งระหว่างผู้ชายที่จะประสบความสำเร็จ และผู้ชายที่ยากจะประสบความสำเร็จครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ No Fap Challenge Podcast นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยดีใจนะครับที่ได้ลงต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับแล้วก็ขอบคุณจริงๆนะครับที่แม้ผมจะมีช่วงที่หายไปนะครับแต่ว่าพวกเราแต่ละคนเนี่ยก็ยังคงมาคอมเมนต์แล้วก็ยังมาอัปเดตตลอดเลยว่าตอนนี้ day เท่าไหร่แล้วไปถึงไหนแล้วอะไรแบบนี้ผมโคตรดีใจแล้วก็ผม happy มากๆที่มีโอกาสได้อ่านนะครับผมดีใจจริงๆเนาะการที่ผมพยายามทุกวันเพื่อที่จะเลิกติดหนังโป๊ให้ได้เนี่ย มันคือผมไม่รู้หรอกว่ามันช่วยใครได้หรือเปล่าแต่มันช่วยตัวผมมากๆเลยในวันที่ ผม อยากจะกลับไปดูหนังโป๊หรือว่าอยากจะกลับไปใช้หนังโป๊อย่างเงี้ย ตัวพอดแคสต์ของผมเนี่ยแล้วผมมามั่งฟังตัวเองย้อนหลังอ่ะคือคุณต้องเข้าใจนะว่าฟังเสียงตัวเองนี่มันเขินเหมือนกันนะ แต่เวลาผมมานั่งฟังย้อนหลังเนี่ยมันช่วยผมได้มากจริงๆนะครับก็แชร์ประมาณนี้นะครับสิ่งที่อยากจะมาคุยในวันนี้เนี่ยมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหนึ่งในเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับผู้ชายอย่างเรานะครับผมสังเกตคนที่ประสบความสำเร็จรอบๆตัวผมหรือว่าคนที่เขาทำธุรกิจแล้วก็ success ระดับสูงๆเนี่ยที่ผมรู้จักเนาะอย่างที่บอกว่าผมมีเพื่อนๆแล้วก็มีพี่ๆหลายๆท่านนะที่ผมรู้จักเคารพศรัทธาแล้วก็เหมือนเราอยู่ในวง mastermind กันอย่างเงี้ย ที่เขาเป็นแบบ top 1% ของแท้เป็น top 1 top 5 หรือว่า top 10% ของแท้ๆนะที่ไม่ใช่แบบว่าเบียวแตกในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย คือผมไม่ได้บอกว่าในอินเทอร์เน็ตเขาไม่ดีนะผมแค่ให้เห็นภาพว่ามันก็จะมีคนที่กำลังสร้างแล้วก็คนที่สร้างเสร็จแล้วแล้วก็คนที่มโนไปเองว่าตัวเองกำลังสร้างโอเคไหมคือกูแขวะได้ทุก EP เลยมันเป็นอะไรวะ <laughs> โอเคกลับมาเข้าเรื่องนะครับ ผมมองเห็นอย่างหนึ่งครับว่า หนึ่งในจุดร่วมที่คนเหล่านั้นนะครับที่เขาเป็นตัว top เนี่ยของวงการในแต่ละวงการเนี่ย เขามีร่วมกันนะครับมีอยู่อย่างหนึ่งที่เขามีร่วมกันนะครับแน่นอนครับว่ามันเป็นไม่ใช่เรื่องของความมีวินัยไม่ใช่เรื่องของการมี branding อะไรพวกนั้นไม่ใช่นะครับแต่หนึ่งในสิ่งที่ผู้ชายเหล่านั้นมีเหมือนกันก็คือ เขาเรียกว่าอะไรต้องใช้คำว่าอะไรดี มันมีเส้นเส้นหนึ่งครับที่เขาจะไม่ให้ใครก็ตามก้าวล้ำเส้นนั้นเด็ดขาดหนึ่งในเรื่องที่เป็นเส้นแบ่งของตัวผมเองเนาะแล้วก็เป็นหนึ่งในเส้นแบ่งของ เพื่อนๆพี่ๆที่เขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากๆอ่ะก็คือเรื่องเวลานี่แหละนะเขาจะมีเส้นแบ่งที่ชัดเจนเลยว่า ในความสัมพันธ์แต่ละ stage ของคนรอบตัวล้ำเส้นเวลาของเขาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับไม่ใช่แค่เรื่องเวลานะครับทุกเรื่องในชีวิตเขาเขาจะกำหนด เส้นแบ่งหรือว่าขอบเขตอย่างชัดเจนและไม่ให้ใครล้ำเส้นนั้นเด็ดขาด ใครก็ตามที่ไม่ให้เกียรติและล้ำเส้นนั้นบ่อยเกินไป เขามีแนวโน้มสูงมากที่จะเลิกคบหรือตัดขาดความสัมพันธ์นะครับเพราะอะไรครับเพราะ การล้ำเส้นการโดนล้ำเส้นบ่อยๆอ่ะมันทำให้ มันโดน distract อ่ะ distract เขาเรียกว่าอะไรภาษาไทยรบกวนเราจะโดนรบกวนออกจากเป้าหมายเราจะเสียพลังงานโดยใช้เหตุเราจะเสียอารมณ์โดยใช้เหตุและสุดท้ายแล้วพอเรากลับมาทำสิ่งที่มันต้องทำจริงๆอ่ะมันกลายเป็นว่าเราต่อติดยากนะครับการล้ำเส้นในที่นี้อาจจะมีหลายเรื่องนะครับแล้วแต่คนว่าคุณซีเรียสในเรื่องอะไรบ้างอย่างตัวผมเองนะเรื่องเวลาผมซีเรียสมากนะครับสมมุติว่าวันนี้ผมออกไปนั่งทำงานที่ร้านกาแฟนะครับซึ่งเป็นร้านกาแฟที่มันก็ไม่ได้ private อะเนาะ ผมเป็นคนที่เพื่อนทุกคน รู้ว่าถ้าอยากเจอตัวผมไปร้านกาแฟร้านนี้เจอผมแน่นอน 100% เพราะผมไปนั่งร้านเดิมมา3ปีแล้วอะไปนั่งจนแบบ คือพนักงานเสิร์ฟพนักงานรุ่นแรกของร้านอะลาออกไปจนหมดแล้วเปลี่ยนมาประมาณ 3-4 รุ่นแล้วอะผมแม่งเห็นหน้าทุกคนอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนผมจะรู้ว่าถ้าต้องการเจอผมเร่งด่วนให้ไปหาที่ร้านนี้แต่ถ้าไม่เร่งด่วนแล้วมาหาผมอะผมก็คือตกลงกับเพื่อนว่าเฮ้ยถ้ามึงจะมามึงมาได้นะแต่กูไม่คุยด้วยนะเว้ยมึงมากูทักทายกูคุยเล่นประมาณ5นาทีหลังจากนั้นกูก็เงียบทำงานต่อของกูนะ เพื่อนของผมทุกคนรู้ว่านี่คือเส้นแบ่งของผมอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆที่คุณจำเป็นจะต้องมีขอบเขตของชีวิตตัวเอง นะครับอย่างของผมเองผมก็จะมีเรื่องของครอบครัวนะครับยูจะล้ำเส้นอะไรไอก็ได้นะแต่ว่าอย่ามาลำปามเรื่องครอบครัว เรื่องครอบครัวก็จะมีเรื่องของพ่อแม่ พี่สาวนะครับแล้วก็อาจจะเป็นคนรักในกรณีที่ผมมีแฟนนะครับถ้าเป็นคนรักก็จะลามไปถึงพ่อแม่คนรักของผมแล้วก็หลานของผมนะครับเนี่ยก็จะเป็นคนที่ผมจะไม่ให้ใครล้ำเส้น ห้ามพูดถึงคนเหล่านั้นในแง่ไม่ดีต่อหน้าผมถ้าพูดถึงคนเหล่านั้นในแง่ไม่ดีต่อหน้าผม คุณก็เจอผมตึงกลับเข้าไปหาผมก็จะทำตัวไม่ดีใส่คุณดีไม่ดีเราอาจจะเลิกคบกันไปเลยในวันนั้นเลยก็ได้ คนทุกคนที่อยู่รอบตัวผมเขาก็จะรู้ว่าผมมีเส้นแบ่งประมาณนี้ผมไม่ได้ไปนั่งบอก รายคนหรอกว่าเฮ้ยเรามีเส้นแบ่งแบบนี้แต่ คุณแค่ต้องสื่อสารออกไปทางการกระทำคำพูดสายสีหน้าแววตา แน่นอนว่าคนที่ไม่รู้ว่าเรามีเส้นอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ยเขาอาจจะเผลอล้ำเส้นในบางเรื่องของเรายกตัวอย่างเช่นคนบางคนไม่ถือในเรื่อง เขาเรียกอะไรหยิบลูกชิ้นจากถ้วยเพื่อนกินสมมติไปกินก๋วยเตี๋ยวกันแล้วจิกก๋วยเตี๋ยวเลยจิกลูกชิ้นเพื่อนกินบางคนไม่ถือแต่บางคนถือสมมุติว่าผมถือแล้วคุณมาแอบจิกลูกชิ้นผมผมอาจจะต้องบอกคุณตรงนั้นว่าเฮ้ยแบบนี้เราไม่ชอบนะคุณก็มีหน้าที่รับทราบแล้วก็รู้ว่านี่คือเขาเรียกอะไรเส้นของผมที่ไม่อยากให้ล้ำเข้าใจที่ผมพูดใช่ไหมคุณต้องมีเส้นนี้ในหัวสมองเสมอและคุณต้องพยายามสื่อสารให้คนที่คุณรักหรือคนรอบตัวคุณรู้ว่านี่คือเส้นที่คุณจะไม่ให้ใครมาก้าวล่วงนะครับ อย่างเช่นคุณอาจจะมีรูทีนทุกเช้าสมมุติคุณมีแฟนแล้วคุณตื่นเช้าทุกวันตอน 5:30 สมมติคุณยังเรียนอยู่ตื่น 5:30 เนี่ย 8 โมงคุณต้องไปเรียนแล้วเข้าเสกพร้อมกับแฟนแต่คุณตกลงกับแฟนเลยว่าเฮ้ยตื่น 5:30 จนถึง 7 โมงเนี่ยอย่าโทรมารบกวนอย่าทักมารบกวนเราจะนั่งสมาธิอ่านหนังสือออกกำลังกายแล้วก็เก็บห้องก่อนออกไปเรียน หลัง 7:30 เนี่ยเธอจะโทรมาเธอจะทักมาเธอจะอะไรมาเนี่ยไม่มีปัญหาเลยเนี่ยคุณสื่อสารเรื่องแบบนี้กับคนรอบตัวเวลาคุณทำแบบนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมหนึ่งครับคุณจะ respect ตัวเองมากขึ้นคุณจะเคารพในตัวเองมากขึ้นเพราะ คุณรู้ว่าอะไรมีคุณค่าสำหรับคุณและคุณรู้ว่าอะไรที่คนอื่นที่เป็นเรียกอะไรเป็น core value core แก่นของคุณค่าของคุณน่ะแล้วพอคุณรู้ว่านี่คือแก่นของคุณคุณไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายทำลายแก่นของคุณมันจะเกิดความเคารพในตัวเองมากขึ้น2ที่คุณจะได้คือคนรอบตัวจะเคารพในตัวคุณมากขึ้น นะครับ อันนี้คือเนื้อหาก็ประมาณนี้เนาะแต่ผมแชร์ส่วนตัวนะครับ หนึ่งในเรื่องที่ผมจะไม่ก้าวล่วงเลยก็คือการที่ผมอะออกมาทำ No Fap Challenge ใช่ไหม ผมก็อยากที่จะให้ใครก็ตามที่ติดตามผมหรือว่าใครก็ตามที่มีโอกาสได้คุยกับผมเนี่ยอย่างน้อยที่สุดให้ผมเป็นเชื้อชนวนให้เขาเนี่ยเลิกติดหนังโป๊ให้ได้นะครับเขาอาจจะไม่ได้เลิกติดหนังโป๊เพราะการได้เจอช่องผมแต่อาจจะไปเลิกติดหนังโป๊ในอีก5ปีข้างหน้าในช่องเกิดใหม่ที่ออกมาพูดเรื่องนี้เหมือนกันก็ได้ไม่มีปัญหาแต่อย่างน้อยที่สุดผมอยากเป็นเชื้อชนวนและมีเรื่องนึงครับที่ผมจะไม่ก้าวข้ามมาเด็ดขาดนะครับผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้วรอบหนึ่งนะแต่ว่าเป็น EP เก่าๆแล้วก็คือตอนที่ผมเลิกติดหนังโป๊ช่วงแรกๆเนี่ยพยายามเลิกติดหนังโป๊ช่วงแรกๆเนาะ ต้องบอกก่อนว่าในมือถือผมเนี่ยผมโหลดหนังโป๊เก็บไว้เป็นร้อยเรื่องอ่ะเป็นร้อยเรื่องจริงๆนะครับน่าจะ100กว่าเรื่อง200เรื่องเลยแล้วตอนนั้นตอนที่ผมอยากจะเลิกติดหนังโป๊เนาะผมก็คิดว่าจะลบทิ้งใช่ไหมพอกำลังจะลบทิ้งก็เกิดคิดขึ้นมาว่าเฮ้ยเอาไปขายดีไหมวะ เอาไปขายดีไหมวะเนี่ย100กว่าเรื่องเนี่ยประมาณ 100-200 กิกอ่ะ100-200 กิกเนี่ยพอนึกกลับไปนี่มันก็รู้สึกว่าแม่งเยอะเหมือนกันนะ 100-200 กิกเนี่ยเอาไปขายดีไหมวะในพวกตามกลุ่ม Telegram หรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าไปปล่อยขายเอาคนเข้ากลุ่มสักหัวละ100อย่างเงี้ยเอา10คนเราก็ได้ 1,000 แล้วนะเอาสัก50คนเราก็ได้ 5,000 แล้วนะโอ้เงินก็ไม่น้อยเลยนะซึ่งผมรู้ว่ามันขายได้ คือคุณติดตามผมมาคุณก็รู้ว่าผมมาเป็นนักการตลาด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมอยากจะขายจริงๆอ่ะผมรู้ว่าทำยังไงให้มันขายได้ ในวอลลุ่มที่เยอะที่สุดเท่าที่มันพอจะขายได้ในเวลาจำกัด ผมคิดอย่างนั้นบ่อยมากเนาะในช่วงแรกๆที่ผมพยายามเลิกติดหนังโป๊อ่ะ แล้วผมรู้สึกว่าผมอยากทำจริงๆนะเพราะมันมีอยู่ช่วงนึงที่เงินผมไม่พอจริงๆผมรู้สึกว่าถ้าเอาคลิปพวกนี้ไปขายผมได้ตังค์นะ แล้วก็มันจะทำให้ผมผ่านวิกฤตไปได้นะครับแต่มีเรื่องนึงที่ผมรู้ตัวเองดีมากๆเลยก็คือ มันมีหนึ่งเส้นจริงๆนะที่ผมข้ามไปไม่ได้จริงๆโอเคแหละด้วยความเรื่องผมเชื่อในเรื่องบุญบาปกฎแห่งกรรมด้วย ถ้าผมขายสิ่งเหล่านี้มันคือผมสนับสนุนให้มีสิ่งเหล่านี้สนับสนุนให้มีการค้าประเวณีผิดกฎหมายสนับสนุนให้มีการพูดตรงๆค้ามนุษย์อ่ะ ในแง่ของคนที่ทำ sex worker แบบโอเคอาจจะไม่ถูกกฎหมายเมืองไทยนะแต่ทำถูกในแง่ที่แบบว่าเขาเต็มใจเขายินดีเขายินยอมคือไม่มีปัญหานะอันนั้นผมโอเค แต่มันก็จะมีถูกไหมเราทุกคนรู้อยู่แล้วพวกแอบถ่ายพวกปล่อยคลิปหลุดพวกอะไรแบบเนี้ยผมไม่อยากจะเป็นฟันเฟืองที่ทำให้วงการเนี้ย มันเติบโต คือสมมุติว่า ภายใน1ปีมันจะเติบโตจาก1ถึง100อ่ะผมไม่อยากจะเป็น ส่วนที่ทำให้มันเติบโตจาก1ถึง101เนี่ยเข้าใจปะอย่างน้อย1ถึง100ให้มันเติบโตของมันก็เรื่องของมันแต่อย่าไปเพิ่มโอกาสก็พอเนี่ยผมคิดอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นที่ทำไม่ได้ว่ะทุกครั้งที่ผมเริ่มรู้สึกว่าผมอยากทำเนี่ย ผมก็จะบอกตัวเองว่าเฮ้ย ถ้ามึงทำนะเว้ย มึงจะหนึ่งคือมึงไม่กล้ามองหน้าตัวเองในกระจกแน่ๆแล้วมึงจะรู้สึก ผิดบาปไปตลอดชีวิตนี่เป็นหนึ่งในเส้นที่ผมขีดเอาไว้ให้กับชีวิตตัวเอง คำถามคือวันนี้คุณมีเส้นที่คุณจะขีดเอาไว้ให้ชีวิตตัวเองหรือเปล่า ตอนต้นคลิปผมพูดถึงเส้นที่คุณต้องขีดเอาไว้ไม่ให้คนอื่นก้าวล่วงแล้วคุณล่ะครับคุณมีเส้นอะไรไหมที่คุณจะขีดเอาไว้ไม่ให้ตัวเองก้าวล่วง คนบางคนอาจจะขีดเส้นว่าฉันจะไม่ใช้ความรุนแรง ฉันจะใช้ความรุนแรงก็ต่อเมื่อความรุนแรงนั้นเริ่มส่งผลเสียต่อคนรอบข้างฉัน อันนี้ยกตัวอย่างเป็นใครดีแชงส์ได้ไหมเคยดู One Piece กันไหม แชงส์ในเรื่อง One Piece เนี่ยใครจะมาทำอะไรกับแชงส์ไม่มีปัญหาเลยนะแต่ถ้าเกิดว่ามีคนทำรุนแรงกับเพื่อนแชงส์หรือว่าคนรู้จักของแชงส์เนี่ยแชงส์จะไม่ยอมบางคนก็อาจจะมีตรงนี้เป็นเส้นขอบของชีวิตว่าตัวของตัวคนเองอ่ะจะไม่ใช้ความรุนแรงกับใครแต่ถ้าความรุนแรงนั้นมันไปทำร้ายคนที่คุณรักคุณถึงจะตอบโต้อะไรแบบนี้คุณต้องหาสิ่งเหล่านี้ให้เจอแล้วก็ขีดเส้นแบ่งกับตัวเองให้ได้ว่า ห้ามก้าวผ่านเส้นนี้เด็ดขาดเพราะถ้าก้าวผ่านแล้ว คุณจะรู้สึกแย่กับชีวิตตัวเองมากๆเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณสามารถทำแบบนี้ได้นะคุณจะเขาเรียกอะไรอ่ะความเคารพในตัวเองอ่ะมันจะเกิดขึ้นแบบโดยที่คุณ ไม่ต้องร้องขอไม่ต้องให้ใครมาบอกว่าคุณเป็นคนเจ๋งคุณก็จะรู้ตัวเองเลยว่าตัวเองเจ๋งเพราะคุณสามารถมองหน้าตัวเองในกระจกและพูดกับตัวเองในกระจกได้ว่า กูเคารพมึง respect กว่าเพื่อน respect กว่าน้องชาย respect กว่าพี่ชายคุณสามารถพูดประโยคเหล่านี้กับตัวเองในกระจกได้อย่างเต็มปาก เนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เอาเรื่องเหล่านี้มาแชร์พอดีรู้สึกว่า อยู่ๆมันก็อยากพูดถึงเรื่องของขอบเขตหรือว่าเส้นแบ่งอะไรพวกนี้ขึ้นมานี่ก็เป็นเรื่องนึงที่เอามาแชร์แล้วผมก็เห็นว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จ เกือบทุกคนไม่ใช่เกือบทุกคนทุกคนมีเส้นนี้เสมอไม่มากก็น้อยนะก็เลยเชิญชวนให้คุณลองมานั่งสะท้อนตัวเองดูว่าถ้าตัวคุณเองล่ะคุณมีเส้นแบ่งเหล่านี้บ้างหรือยังถ้ามีแล้วมันดีพอหรือยังมันดีพอจะให้ชีวิตคุณก้าวหน้าหรือยังถ้ายังไม่มีเริ่มคิดเริ่มหาเริ่มสร้างมันได้แล้วครับแล้วคุณจะกลายเป็นผู้ชายที่น่าเคารพขึ้นมากๆครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่รู้สึกว่าตัวเองติดหนังโป๊และรู้สึกว่าอยากจะเลิกติดหนังโป๊นะครับ หรือคุณอาจจะอยากแค่ดีท็อกซ์หนังโป๊หรือว่าอยากจะเว้นช่วงหนังโป๊สัก3วัน7วัน15วัน1เดือนหรือว่า45วันได้หมดเลยนะ กดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับแล้วเรามาลุยโปรเจกต์นี้ไปด้วยกันนะครับส่วนใครนะครับอยากติดตามผมในช่องทางอื่นๆนะครับก็ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดเอาไว้นะครับช่องทางอื่นเนี่ยยังไม่ได้อัปเดตเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวจะเริ่มไปทยอยทำคอนเทนต์ในช่องทางอื่นแล้วก็ไปรอติดตามกันได้เลยสำหรับวันนี้มีแค่นี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ